เอามาเด้อลูกค้าเอ้ยใกล้สิตายแล้วพ่อค้าบ่มีลูกค้าแล้ว
ว่ามีลูกค้า
ไปบ่มีเงินเปย์ผู้สาวเราพาไปหาของเนี่ย ดินด่วนฝากซื้อตัวยิงหัวเก๋งของโปรเฟียของนิสสันก็ได้ที่มันมีตัวแยกของอะไรก็ได้ ที่มันมีตัวแยกด้วยเวลานี่ปะเนี่ยที่มันมีตัวแยกแบบเนี้ยเนี่ย
โอ้มี
เวลามันไฟฟ้ามันพังมันก็ยังได้แยกได้อยู่ ประกาศตามหาลูกค้านะครับร้านป๋าพลคนโก้ รับสมัครลูกค้าหลายอัตรา ใกล้สิตายแล้วเมียหน่อยก็จังถามบ่ตั้งเงินน่ะเสียมันเป็นอย่างจะไม่หากินหาอยู่หากินเดี๋ยวนี้ฮะ คือบ่บอกให้เขาไปเหตุงานเหตุการณ์ในป่าคือไปดองเขาไปห้องเขาเสีย
โอ้จังเขามาหากินเนาะไล่หนีกับพวกนี้เนาะ
<laughs> ปากดี
ตื่นเช้าก็มาขอแต่เงินหน่อย
ปากดีเลยเขาไม่เห็นในแม่ว่ะเขาจะเล่นข้อว่ะจะบอกอีหยังเถ่าเขาจะว่าแล้ว
ตื่นเช้าก็มาขอแต่เงินเนาะ
อ้าว ก็ยังว่าของแท้เนาะ สาวนักศึกษาก็รับสมัครนะครับช่วงนี้
มาขาวๆอวบๆใหญ่ๆมา
ไม่ <laughs> โอ้ มียังนำเสนอมานี่อะไรยังนำเสนอ
โอ้จากนี้เนี่ยนะ
ประตูยังเนี่ยนี่นะขายบ่นี่นะ
ขายหมดละนิสสันฟูโซฮิโนมีหมด
เอาฟูโซก็มีติ
มีหมด
ประตูบกหลงไหมมีปะ
นี่ดิ
เส
โอ้ขันได้เยอะๆไป
มีคนถามประตูบกหลงบานแล้วจักบาทซ้ายขวาคู่หนึ่งนี่สิ
คู่หนึ่ง14,000
คู่หนึ่ง14,000ขางหนึ่งเด้
7,000 บาท
7,000 บาทนะครับผม
มาเดียวกับคุณงาม
นิสสันก็มีบิ๊กทัมนี่
มีหมดละ
จักบาทนิสสันบิ๊กทัม
บิ๊กทัม กับบาทละหมื่น 7-8,000 ก็มีแล้วแต่
เจ็ดแบบมันก็มีของ
สภาพ
อีซูก็มีตอนนั้น
มีหมด
ของ150มันมีปะ
150 วินาทีเรียนมีอยู่
มันใส่น้ำกันกับโลบคอปบ่ได้ดิ
ได้ตัวเดียวกันหมด
ตัวเดียวกันเหมือน มีนะครับของเดก้าก็มีอะไรแค่เยอะจริงๆ
ครับผม
เอ้ยบอลล็อกกี้คืองามแท้อีพอ ป๋า
ครับ
อยากได้บอลล็อกกี้เลยบอลล็อกกี้แกไหมคัสตอมไหมได้ไหม
2 เมตรต้องบอกอะไรล่ะพี่
ขอซะ ขอซะ
ไปยิงใส่อะไรอ่ะ
อะไรแต่งแกเยอะมากเลยนะ
2 เมตร 2 เมตรยาวอ่ะมันไม่น่าจะถึงอ่ะพี่
เดี๋ยวพาเดินหาก่อน
ตอนนี้มันมี3 เมตรกว่านู่นน่ะกระบอกยาวเลยยาวมากเลยนะ
นี่ลืมเอาตัว
3 เมตรกว่า
ขาเหยียบเบรกมาขึ้น ขาเหยียบเบรกใส่บ่ได้
โอ้ยใหญ่เลยใหญ่ครับพี่กระบอกใหญ่
ลืมเอามาขึ้น ขาเหยียบเบรกใช้ไม่ได้มันไม่ตรงกัน
เล็กยังไม่เหลือแล้วนะถ้า2 เมตรขึ้นอ่ะ
นี่ครับ ฝาคงฝาครอบนี่ไปดูดินด่วนฝากซื้อนะพี่วุฒิจะเอาไปใส่คันไหนไม่รู้นะฝากซื้อตัวดินหัวจริง
ไม่มียังไม่มีเลยครับ ต้องดูให้อ่ะ นี่
เอาดีๆเด้อ
ใหญ่มีอยู่ครับ
เสียชื่อเด้อดินด่วนเด้อ
เท่าไหร่ประมาณ โอ้ใหญ่อยู่นะ
นี่ได้แล้วตัวแยกด้วยเอาสวยๆเด้อ
3 เมตรกว่า
แต่ถ้าล้อแม็กแกก็ยังมีอยู่นะทุกคนนะ
ดูก่อนนะพี่น้องไม่มีของอ่ะที่เรา
เนี่ย ล้อแม็กแกก็ยังเหลืออยู่นะ
ที่เขาบอกเป็นพวกนี้พวกอะไรจะไม่มีของไม่มี
ลายหายากๆเนี่ย
ต้องดูให้ครับ
อันนี้ทำไมมันสวยจังนี่ เบอร์ไหน 19.5 ป่ะ
มันจะไม่ออกของอะไรพี่
19.5 จริงด้วย245 19.5
เปิดอยู่ครับ
โอ้ล้อแม็กสวยๆเลยยางดูใหม่ๆเลย
พี่ต้องเข้ามาดูครับ ผมลองให้เด็กมันดูให้อ่ะผมไม่มีเวลากันเลย
หมดแล้ว มีอันเดียวเนี่ย เทบันนี้ตัวดีดมัน
โอ้เฟียมันหายากตัวไอ้ตัวก็
บอ S700มันบ่มีตัวแยกติ
ที่รถมันยาว โอ้มันยาว เอา700ก็ได้ตัว
เออมันบ่มีติตัวแยกมันก็มีตัวแยกมานำเด้อล่ะ
แจ็คก็มีแจ็คเหมือนนั่นแหละ
เออ เอามาโหลดยาวบ่ยาวเพิ่นจะไปใส่รถอหย่างบ่เพิ่นสั่งว่าจะมีตัวแยก มีหมดนะฝาทรงฝาสูบ6 UZ ก็ขายอันบ่ฝาสูบนี่
ขายครับขายหมด
จักบาทนี่6 UZ 6 UZ
35,000ทั้งเสียนั่น
ทั้งเซ็ตนี่35,000มีอย่างแน่ฝาสูบ
ฟ้าสูบกระดงกระเรียงว่างของมันน่ะ
ก็โอ้กระดงกระเดืองว่างอยู่ในนี่หมดเลย
เอาตัวสวยๆให้เขาหน่อยดิ
โอ้มันแพง
ลูกพี่เอ้ยของอ่ะ
ขนาดนั้นเลยบ่ นี่ครับกระบอกคงกระบอกคัดเอาป๋า นี่แม่แพ้คอนโทรลมาแล้วแม่คือยังเสือแถวไม่ผมทำไมนี่ เนี่ยเซรีน้อยไฟฟ้านี่เห็นบ่นี่
8,000 8,000
เตเนี่ยเนี่ยแม่นบ่
แรง
เนี่ย
8,000 บาท หายากยิ่งกว่าทองอีก
เอ้ย
นั่นแหละเอามานั่นน่ะได้แล้วน่ะ
นี่มาแล้วครับนี่
ทองยิ่งซื้อง่ายนะแต่ทองมันแพงกว่าตรงนี้
<laughs> ยังจะคุยท้องแพงก็ยังนี้
ทองมันแพง ตอนนี้ก็ใส่สายล่มอยู่
นี่นะครับได้แล้วได้แพ้ control แล้ว โอ้นี่ดิตัวสีฟ้านี่ก็ได้ป๋านี่แพ้ control นี่ นี่ดิโอ้ยผมบอกหลายช่องพวกนั้นดอกผมว่าตัวนี้นี่ แม่นบอกว่าอันนี้ของเคียนบอกว่า เออนี่ก็ได้นี่สี่ช่องเนี่ย สี่ช่องนี้ก็ได้ ป๋าเราขี่ทีที่เราตัวแต่ว่าบ่มีดิผมไม่เห็นเราจังค่อยนั่นดิ ว่านะ อันนี้ก็ solenoid เหมือนกันสองช่องอันนี้สองช่อง อันเนี้ยอันนี้สี่ช่องพอดีเลย สี่ช่อง อันนี้สี่ช่องนะครับเนี่ยสี่ช่อง อันนี้เป็นของเคียนเนี่ยอันนี้ไม่ได้ของเคียน แต่อันนี้ก็สวยนี่มันหลายช่องโพดนี่ มันเยอะจัด ปุ่นทางหนึ่ง นี่ได้แล้ว นี่มาเอาแพร control ให้หน่อยนี่ได้แล้วนี่ เหลืองๆนี่เด้อ นี่เหลืองๆนี่ เหลืองๆนี่อยู่ข้างในสุดเลยนี่ ได้แล้วบัดนี้ได้แล้วประกันกล้วยได้ใส่ control ไฟฟ้าแล้ว จังบักสังบ่อันนี้5 อันมั้งนี่ นี่ได้แล้วได้แล้วกันกล้วยได้แล้ว นี่ได้แล้วเราก็หากันจนเจอ เห็นไหม สลินอยไฟฟ้า
ไปกึ่งไฟฟ้า
ใช่
สองระบบ
สองระบบ นี่ละ หากันจนเจอบาดนี้ จังวะบาดนี้ได้แล้วปะ บ่เอาหลายช่องดอกเอาเท่านี้แหละ หาช่องเท่านี้แหละอย่าคำเอวอย่าคำเอวมันบ่คือ คำเอวบ่คือ <laughs> เกาหัวพร้อม
ไร8,000 บาทนะน้อง 8,000 บาท มาใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย
นี่ละใส่ได้ยุ่นบ่
ได้แล้วเนาะ
นี่แหละโอเคครับโอเค ใส่ได้พอดีเลย
ไม่จิกเลยนะ
เทได้ไปนี่ตัวยิงนี่
มันได้อยู่แล้วไม่ต้องไปเทสหรอก
เห็นปะโอเค รถเอาไปใส่รถสไลด์เห็นไหม เออป๋าตัวยกหัวเก๋งไหม
โคตรเก่งอ่ะ
มือนั่นไหมของเด็กกายไหม อยู่ข้างหลัง
เอาไปแล้วว่าแม่นเต็
เอาอีก 3-4 ตัวพุ่น
เอาไปหลาย
เอาไปหลายๆจังเลยเดี๋ยวนี้ก็ซื้อแม่งบ่ได้เอาฟรี บ่ขายติ
หาอยู่
ขาเหยียบเดกานั่นใส่บ่ได้เอาของโลบคอไปบ่คนละหันทางเขาทางกันคนละอย่างกันเลย
เฮ้ยมันกลับสายเอา
บ่ได้กลับสายกับบ่ได้มันเป็นเดกามันเป็นสายเขามันบ่เป็นเซรีน้อยหลายบ่นั่น เขาไปใส่แล้วบ่ได้ มันนี่สายเบรกมือเอาไปให้หลานก็เป็นของโลบคอบ่เป็นของเดกาอยู่ใส่ของเดกาไปหามาไหม สายเบรกมือ
นั่นนะ
ฮะ
บ่แม่นติ
เอ้ยของโรบคอปตัวนั้น ไปให้เบิ่งอันนี้นะ ตัวยกหัวเก๋งครับ อยู่ เสียต้อพุ่นนะอยู่เสียต้อพุ่นนะ มีแต่มอไซค์คันทุกีตานี่
มันจะไปประชุมกันด้วย
ไปประชุมมันเชียงกงเต
เปลี่ยนประธานประเทศอยู่
อ่ะป๋าพลได้เป็นประธานครับวันนี้
ประธานหนึ่ง แล้วประธานอาหารหนึ่ง
โอ้เขียนก็ขายดีเถอะวะ
ดียังได้คนกองไว้ก่อน เงินไป300,000กว่ามีเงิน220,000อย่างรุ่นใหม่วะ
ป๋าบอกกันเป็นกัน ผมอยากได้เขียนขาเงาหาตันมีบอกเอาใส่บอกการกล้วยหัวเลี้ยงผม
หาหรอกนายเอ้ย5-6 แสน
มี
มีเงินซื้อก็ได้เยอะแยะเลย
บ่มีนหาให้หลายจักอันนี้เรื่องไหนรถผมก็ต้องได้ยก
หาจังได้แต่เจ้าของลูกค้าสั่งยังมีปัญญาหาอยู่
เอา3 ปอกก็ได้บ่ต้องเอาหาปอกคือเขาดอก
นั่นเด้ซื้อน้ำพญานั่นเด้ 200,000 กว่า
ขาเงาไหม ฮะ ขาเงาไหม
หายากหายาก
ไถเผาผมหลักขายเผาผมเลยติ
ขายไปแล้วขายไปแล้ว55,000ขายไปแล้ว
โอ้ยหลักขายเผาผมผู้สาวสไลด์มาใส่เอาอย่างดี
ขายลูกน้องขายแล้ว
นี่นี่นี่ยังมาตัวนี่
เขามัดจำไปแล้ว
นี่นี่นี่ <laughs> เอาสไลด์มาใส่อย่างดีสิมาบอกว่ามันจำมึงเด้
น้องขายแดงก็
มีส่วนเท่านี้มีการส่วนเท่านี้อีกต่างหาก
เดี๋ยวมาเอายกเอายกอัน
เอ้ยมันมีจากกัน
ที่ลายอัน
เอาจากกันนะ
2-3 อันนะมั้ง
เอามาเหมือนนั่นน่ะ
เว้ยเมื่อเอาไปเท่าไหร่วะ 3,000 บ่
เหมือนเลยเอาเหมือนเลยป่ะ เอาเหมือนส่วนนั่น ให้เขาแล้วมาอยู่ผมเอารถสไลด์มามันก็เลยเอาไปได้หลาย นี่จะสั่งอย่างเดี๋ยวมีเงินให้เราบ่บุ เอามาสตาร์ทไว้ให้ยังนี่นะมันบ่ติดเด้ เอาจังไหนมาว่าขายพ่อกันท่านนี่ป้า เป็นแต่สั่งกันแต่คนเฮานี่ ยังนี่รถมันนี่รถกระนำซ้ำมือเซลบ่นี่หัวเก๋งนี่ หัวเก๋งนี่ก็เหลือ100,000แล้วนี่หัวสีแดงนี่คือนั่นไปแท้ อันนี้ได้ตาตะกะแตนนี่เด้เจ้าบาทเนาะ110,000พร้อมช่วงล่างกันบ่ นี่ได้เครื่องมาขายสิมาขายเครื่องนี่นี่ เครื่อง เอาอย่างเนี้ยเครื่องจักบาทนี่นี่นำเสนอนี่ นี่ CBD
CBE ครับ
CBE CBE 110แรงดิ
115ดิ
115ดิ CBD ป่ะแม่นดิโอ้ CBE 1 CBE 1เจ้าบาท
คิดไป70,000อ่ะ
70,000นี่เด้
อันนี้คิดไป50,000
นี่50,000เอามันเป็นเรื่องอีหยัง
4
JG
4JG 2
4JG
โน่น 4CD31 แมคโคร
CD31 แมคโครมิซู
งามๆเลย
ของรุ่นนี้ยังล่ะ มิซูยังวะ มันอยู่กับแมคโครยัง
ว่ามันแคทคือมันแคทบอกว่าว่ามันแคทไอ้ยังก็
โกบี
มิตาชิบ่
ฮิตาชิเห็นปะ
น่าสิแม่นนะ
CD31 นี่เครื่องแมคโครก็ยังอยู่แต่ว่ารุ่นนี้มันตัดไปแล้วล่ะตัดไปหลายแล้วรถแมคโครตัวนี้ คนใส่ยังมีเนี่ยแต่ท่านเห็นคลิปดูซิ
เครื่องมันงาม
JO 5D ก็มี 5E ก็มีทั้งในพุ่นจักบาทพุ่นนั่น
อันเครื่องว่าสมบูรณ์
แต่ว่าสมบูรณ์เอา
ไปเอานั่นมาดิเอาไอ้ จะรีบมาทำไมไปเอานั่นมาก่อนไอ้นั่นเอาดีดเจ๋งมาเอาพวกนี้เดี๋ยว
เอามาสุดเตโตน่ะ
3-4 อันน่ะ
เอามาหมดเลยตัวเดียวจริงเดก้า เครื่องไมโครแคทนี่ท่านได้ไปอยู่ดินี่ เครื่องเทศนี่
เครื่องเทศนี่
แล้วของแคทรุ่นไหนฮะ
มันน่าจะเป็นตัวใหม่วะนาย
ตัว70
ประมาณนั้นแหละตัวใหม่ล่าสุด
เจ้าบาทนี่ขายเจ้าบาทนี่
40,000ไปสภาพ
40,000อ่ะสภาพนี้40,000นะครับ ขายให้หมดนะมันอาจจะพูดแบบเราพูดแบบผ่านๆแต่บางคนหาก็มีนะ
จ้าน้องเล็ก
เพื่อนนะ
เพื่อนไม่ค่า
โอ้
พอได้จับพอมีแหง
เงือดไหล หัวงูคักแล้วพออีพ้นนี่เนาะ
หัวพญานาคครับเลย สู้มันหน่อย พวกพระเล็กมันอยู่
นี่ ขายเกียร์เนี่ยขายเกียร์เนี่ย ขายเกียร์เนี่ยนี่ เกียร์อะไรบ้างเนี่ยเอาน้ำเสนอก็ดูเขาบอกว่าเกียร์ยังกับลูกละหมื่น HO อะไรนะสี่อะไรนะ
ไอ้ยังเฮ็ดโอ
บ่อยเกียร์อะไรยังอะ
เจโอนะ20,000เจพรีเมียมเนี่ย
บ่แม่ลูกละหมื่นที่ป้าว่ามื่อนั้นลูกละหมื่นของรถน้อยแม่ยังกะ
NOCC พวกดูโทไง
N ไหนดูโท NO4C น่ะมีคนถามอยู่ดิมีจากลูก
โอ้ยหลายลูกเพราะฉะนั้นมาว่าของข่อยบอกกันเลย15,000หรอกบ่ได้มาคุยกับตาทอบเบิ่งตาทอบมาท่านว่า
NO4C ลูกละหมื่น
เบิ่งกับตาทอบเอาไปว่าท่านว่า ถึงต้อง
บางคนลูกค้ามาก็ต้องศึกษาดีๆนะมัน
ขาย
NO4C ไม่ใช่เกียร์ทั่วไปนะ NO4C นะครับนี่
WOCD พวกเนี้ย
WOCD เอาของเครื่องอันซูเปอร์เซียนี่ตัวนี้
นี่แหละมันใช้ได้ตัวเดียวกัน
ตัวละหมื่นนั่นมั้นี่ลูกละหมื่น
ลูกละหมื่นพะแยนมาเอาไปยังไง
เอาละมันบ่
เอิ้นไป15,000หรอกไปเบิ้งคลิปพะแยนทอบอยู่ท่านว่า
ลูกละหมื่นจะมาคุยว่าติ
ต้องหมื่นเดียวนะมาท่านว่าโอ้ยกูหาไว้กูต้องให้มึงตัวเนี่ยวะ
ลูกละหมื่นลูกละหมื่น
ยึดเกียร์ฝากไว้พร้อมเมื่อเมื่อเนาะ
โอ้ลูกละหมื่นก็งามอยู่เด้อนี่
งามเนาะเกียร์แท้ได้ไหม
แต่ผมไปซื้ออยู่บ้านน้องแปนกับลูกละ13,000ผลยี่พอ เกียร์มิซูบ่มีแต่ CD34
นี่มันตรงกระดูโทบานเฮ้าเด้ตัวเนี่ยตัวดูโทตัวแรกอ่ะ
เกียร์ CD34 บ่มีติของมิซู
ก็มีเลยตัวนั้นหัวหมูสูง
ไป
หายาก
เบังเกียร์ตัวพุ่นเกียร์กองนั่น มื้อนี้รีวิวป๋าพลแบบอิ่มๆเลยหลายคนคิดถึงป๋าพลคนโก้มหาสารคามสุริโยบันทา ปีตะสาวจนว่าเหลือแต่หำขอรอแล้ว ขายเล่หลังอย่างเดียวครับมื้อนี้ ผมอยากได้เกียร์นี่แม่ป๋า CHK แม่ ได้สตาร์ทอยู่นี่แม่
โอ้มีแต่เกียร์ใหญ่
ฮะ
แต่เกียร์ใหญ่เกียร์น้อยบ่มี
ให้จักลูกเนี่ยผมมีเครื่องแม่ C ไอ้ CHF แม่ CHG แม่
ตัวไหนมันมีตับเครื่องสองตัว
เด้ ผมมี CHG แม่ CHG นะ
นี่บ่ได้ใส่นี่ใส่บ่ได้ตัวเกียร์น้อย
เด้นี่ดินี่ดิ HO ป่ะ
นี่อันนี้ WO
WO ลูกก็จะบาทเนี่ย
ไอ้ นี่ลูกนี่คิดไป25,000
25,000 WO มันใส่ได้กับรถพวก6เกียร์เครื่อง195ป่ะ
แม่นแม่นแม่น คาด 13 นิ้ว
อะไร HO 7D
คาด13 นิ้ว
คา13 นิ้ว HO 7D รถ6ล้อ นะครับแล้วก็อันนี้ล็อกกี้แน่นอน6เกียร์ตูดย้อย
สุดย่อย
จักบาทนี่ล็อกกี้
คิดไป28,000
28,000 อันนี้ดิ
เนี่ยผู้โซ่
ดูโท
ผู้โซ่ผู้โซ่
ฟูโซ
พวกนี้16 17เนี่ย
จักบาท
คิด18,000
18,000นี่ยังอยู่บูทั้งหลัง
เนี่ยเฮ็ดนี่พวก HO
HO สโลกลางลูกละ
12,000มื้อนี้
12,000โอ้แต่ผมซื้อ15,000พุ่น
ลูกค้าไปซื้อ ร้านเนาะ19,000
เม
เอิ้น12,000ก็โอ้ย
ห่วงตายไปไป
ผมไม่เจอไว้หรอกโอ้ย
<laughs> มันเล่นแบบนี้คือแต่ ถังน้ำมันก็ไม่แพงนะ400 ลิตรนะ ถังเท่าไหร่นี่
นี่ 7,000เลย300
โอ้300 7,000นี่เด้นี่เด้ถังงามๆนี่เด้
400 400หมื่นเดียว ตัวนี้12,000ครับ
400 ลิตร
เป็นเมกาบ้านเฮาสเปคบ้านเฮา
มาเอาเลยผมให้8,000
ว่าไป
8,000มาเอาเลยครับ โอเค ใช่ละหายังอีกบ่นี่เบิดแล้ว โอเคครับผมนี่ของหายากก็ยังอยู่นะนี่เด้กระทะกีบไหมเขาหาไหมแปดนอนไหม
หัวก็มา
มีจากวงนี่มีสองวะ
มีสอง
วงอะไรจักบาท
อันนี้คิดไป7,000ครับ
7,000ครับพร้อมยางมาเอาไป
แต่ยางไม่ค่อยงาม
บ่ค่อยงาม โอเคครับ นี่เนี่ยประตูบกหลงไหม
มีแล้วมีอันมันนั่นแหละ
งามเลยตัวนี้ไหม
สวยสวยมีเยอะอยู่
อันบานละ7,000ประตูบกหลงหัวเก๋งนี้ก็ขายไม่แพงนะ นี่
ตู้บกของมึงงามเลย
เดก้า
มีเดก้า
อยู่ดี
รถแต่งทั้งนั้นเลย
นี่ประตูไอ้หลง ไอ้หลงป่ะนี่ คู่หนึ่งตัวนี่
นี่โปรเฟีย
ฮะ
โปรเฟีย
คือยังไอ้หลงแต่ว่าไปไหนอ๋อโปรเฟีย นี่นะครับกระทะก็ดูใครอยากได้มาเอาเลยนี่ว่าถังน้ำมันตัวนี้คืองามแต่ป้านี่150 ลิตรตัวนี่
200
ฮะ
200
เอามามันคือจังเป็นเทนไหมเจ้าบ้านนี่ลูกนี่ ไปเปียนี่
คิดได้14,000
14,000ใครมาเอาให้ผมให้10,000มาเอารถนี่ได้เห็นเฮียนนี่ได้นี่
13,000
13,000ป๋าพลแกใจดีนะรีบมารีบมาเร็วๆไอ้ผู้ถามเอาเงินก็ถามจังดีถาม
มีอะไรแล้ว
ถามคักถามเนี่ยก็บ่เห็นใจผู้ตากแดดจะว่าหำเหี่ยวเบิด <laughs> ผู้นอนอยู่ห้องแอร์เย็นเสื้อๆกับป๋าหิวพิซซ่าแท้
ไก่กินข้าวตา นี่กินโดดน้ำมันแล้ว
<laughs> มันเคียนอย่างเนี้ยนี่มานำเสนอเคียนนี่เอาดูยาวๆกันเลยเคียน นี่
มันมี ยูนิคไงตัวใหม่
ยูนิคตัวใหม่
แล้วก็โทโรโน่
กี ทาราโน่
ตัวใหม่คือกันตัวนี้ โทโรโน่สีม่วงเนี่ย3 ตอนขาสูง
ขาสูงแต่บาท
คิดไป25
มันคือราคานี้ต่อรองได้หมดนะทุกคนนะ
ได้ต่อรองได้หมด
ได้คือเห็นวางอยู่อย่างนี้คือมันครบหมดเลยสวยๆทั้งนั้นเลยมาต่อรองกับป๋าพลได้หลายคนอาจจะไปเจอราคา300,000ตันละแสนไหม แต่มาอยู่น้ำป๋าพลนี่ตันละ50,000มาเอารถ
ครับ
<laughs> มาเอามาเอามาเอาอันนี้พูดเรื่องจริงมาเอาเลยมาเอาเลย นี่ พวก control ต่างๆอยากได้ก็มาเอานะครับ ใส่ได้บ่ได้ว่ากันเอามาเคี่ยมได้ครับอันใดใส่บ่ได้ก็มาเคี่ยมได้ แล้วก็บ่สนุกสิร้องให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยมึงนี่
ข้าง
เอาไปโหลดนี่มอเตอร์นี่ถ้าได้3,500
ตามปัญหา
มอเตอร์รถเกี่ยว
ขายแม่งมันละ
ใครที่มีหางรถเกี่ยวแล้วขึ้นสะดุดตึกตึกตักตักมาเอาโหลดเด้อ
ตามปัญหาขายมัน
3,500นะครับนี่เยอะแยะไปหมดมาเลือกเอาก็ว่าแม่นร้านป๋าพ้นนะมีของสมปีหลายไหม มีให้ทุกแนวโหลด เครื่องสูบน้ำยังบ่นี่ เครื่องสูบน้ำยังบ่ป๋า
ดีเซลอ่ะ
เออเครื่องดีเซลเครื่องเบนซินอยู่ไส
มี
ไหนเครื่องสูบน้ำมีคนถามเครื่องสูบน้ำอยู่เลย
เงินขายเขาไปตัวนึงเครื่องสูบน้ำ
ไหน
25,000เครื่องดีเซลนี่
เนี่ย เป็นเครื่องดีเซลป่ะจี
โอ้ประเทศไทยบ่มีเลยไม่ได้
เออ
ที่ญี่ปุ่นใหญ่
จักบาทนี่เครื่องดีเซลนี่
25,000
25,000ได้หัวกะโหลกน้ำ
เนี่ย
ชี้นิ้วบนตัวนี้
พูดเหรอ
มี บักยางแห้งเลย
ไอ้มูลนิธิมาซื้อไปมันไอ้พวกไอ้รับเพิ่งมา
อันนี้ก็ดีเซลติ
ดีเซลมัน
เอ้า คือดีแท้ป๋า
หายากเนี่ย
ดีเซลนะ
เออ
จักสูบนี่
สูบเดียว
เอาสูบเดียวดีเซลก็มีติฮะนี่แต่หัวแท้
แล้วนี่ไง
โอ้ดึงเอาสิหรือว่าใด
ดึงเอาจะได้สตาร์ทก็ได้
โอ้ได้สตาร์ทดินี่ ดึงเอาก็ได้
ดึงเอาก็ได้ติดบึ้มรถ
เอา โอ้ดึงก็ได้สตาร์ทก็ได้คือดีหลายระบบดีเถอะวะ ดีเซลไหม มันเป็นเครื่องรถดับเพลิงติ
โอ้ก็ญี่ปุ่นมาใส่สูบน้ำยังไงเหรอ
เอา ถ้าเกิดผมเอาไปห้อยที่ถังน้ำก็ได้ดินี่
ได้แล้วเนาะ
เวลาเอาน้ำไปขายมันบ่
ดีเลยเว้ย
ดีเซลไหม
แมนยัก
เออเหลืออยู่กี่ตัวเนี่ย
สามตัว
1 2 3 3ตัวรีบมาเอาเด้อ นะครับนี่หัว อะไรก็อยู่นี่ก็มีหมดเลยไอหัวไออุปกรณ์ตัดทาง ฝาครอบล้อหัวฉีดดับเพลิงมันนี่มีเหมือนที่พี่น้องเลย
แล้วมันเหงา
ใบพัดลม S700 เครื่อง E13 มันบ่นี่คือยังเนี่ยนี่
ตัวนี้น่าจะเป็นนิสสันนะ
โอนิสันติ
ว่าไม่ใช่
เอามาขายนี่คือแบบเอามาแบบอย่างเดียวเลยเอาอย่างเดียว
มั่วอย่างเดียว
นี่เด้นี่เด้กองโซล่านี่เด้ เจ้าบาทนี่
2,000 กับ 2,500
2,000 2,500เดก้าก็ได้อะไรก็ได้
เก่าแท้เด้
เขานอกแท้เลยมันดีติสิป้านี่
นี่ก็ของไม่ตัวนั้น
โอ้เดก้า นะครับ หลายของป่าพ้นหลายอินตองอินเตอร์โอ้พี่น้องเอ้ย มาเอารถ
สารพัดสารเพศ
ช่วงที่เราห่อนเงินเนี่ยเราฟ้ามาเอา
ก่อนเป็นเยี่ยแตกแล้วตอนนี้
<laughs> โอเคครับผมอิ่มใจแล้วหลายคนก็บอกให้มาหาป่าพ้นจักเป็นยังไงว่าแตะยางเก่ามาเชียงกงมักหน่อยนี่เป็นไง หลายคนก็อยากมายามได้บ่ มาซื้อแต่ว่าอยากมาหาได้บ่
ได้หมด
เออ เอา
เอาลากปั๊มไปข้างในก็ได้
เพิ่นสิเอาหลานสาวงามๆมาให้เบิ่งได้บ่
ได้ เดี๋ยวส่งค่ารถให้
<laughs> โอ้
เติม
ย
น้ำมันให้เติมน้ำมันให้
โอเคโอเคครับโอเค
ปฏิเสธเลย เติมน้ำมันให้
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ